ในชีวิตจริงอ่ะนัทเป็นคนที่ดราม่าเรื่องอะไรมา
โหเยอะอะ
โอ้โหนี่เข้าถูกทางแล้ว
ที่แบบ
แล้วทำไมฝั่งนี้ขำ
มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบคนปกติไม่ค่อยเป็นกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่นี่จบมาเรารักกันทุกคนเลยนะ
สิบถึงแปดสิบ เออนี่เป้ก็เรียนวชิราวุธเหมือนกัน
เออหัวเกรียนหัวเกรียนมาเลยใส่
เป็นรุ่นพี่นะเป็นรุ่นเป็นเป็นรุ่นพี่นะประมาณห้าปีใช่
ต้องกลับบ้านทุกวันศุกร์ว่าใส่ถุงเท้าลาดสแตน
อ้าวนี่เรียนจริงนะเนี่ย
เออ อ๋อเขามีมุมแบบปัดไปปัดมาไง
ถ้ามันติดผม
อันนี้ก็คือร้านชื่อว่า Hidden Cafe นะครับ ซึ่งอยู่ที่ Lily House Mansion ถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาจากซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะมันก็จะแบบลึกๆ
หน้า
ลึกๆหน่อยแต่ว่าคุณปักหมุดมาใน Google Map ถึงแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยร้านเนี้ยกาแฟดีมาก
ร้านสวย
เข้าไปสิ ร้อน
อ่ะอ่ะปะปะ
เออ
ก็เห็นยืนคุยอยู่คิดว่าจะคุยเอ้า
เออ
ร้อนทำไมทำอย่างนี้
ปะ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 เชิญฮะเชิญฮะ และก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสั่งอะไรก่อนสักอย่างหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้สั่งก่อนใช่ไหม
แอบบอกนิดนึงนะว่าคือเราอะมาสั่งไปแล้วแต่เป้คือเล่นเนียนมากคือมาทำเป็นส่งเป็นสั่งนี่คือพี่มดนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะฮะเป็นบาริสต้าที่นี่ เมื่อกี้เรารู้จักเพชรไปมากขึ้นแต่เรายังไม่รู้จักนัทมากเท่าไหร่หลายๆคนเขาก็อยากรู้จักว่านัทกับโซโลอ่ะมีอะไรที่เหมือนมีอะไรที่ต่างกัน
โหยากเลยฮะ
เออมึงเอาคำถามอะไรให้น้องเนี่ยยาก
ทำไมอ่ะ
ทำไม ถ้าเห็นอย่างในช่วงแบบ อี พี สอง อี พี สามอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกว่าแบบอย่างตัวตัวโซโล่จะไม่ชอบคนเยอะชอบแบบเก็บตัวอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวไม่ค่อยออกไปเจอคนอันเนี้ยก็จะแบบมีความคล้ายแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นคืออย่างนั้นคือทั้งชีวิตเขาเขาก็อยากอยู่คนเดียวใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะมีมุมมี moment ที่แบบเอ้ยบางบาง moment เราก็อยากจะออกไปกับเพื่อนไปเจอเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อยังไม่อยากยังไม่ได้อยากอยู่คนเดียวตลอดเวลา
ยังไม่ได้อยากอยู่คนเดียวตลอดชีวิตขนาดนั้น ถ้าอย่างเรื่องเรื่องที่ต่างก็
ขี้อ้อน
เออเรื่องความขี้อ้อนอันเนี้ยต่างเป็นคนไม่อ้อนไม่อ้อนแบบ
แกดูเป็นคนนิ่งๆ
ถ้าอยากได้อะไรก็จะขอเลยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ในชีวิตจริงอ่ะนัทเป็นคนที่ดราม่าเรื่องอะไรมา
โหเยอะอะ
โอ้โหนี่เข้าถูกทางแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องคิดเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวขอขอขอน้ำก่อนเดี๋ยวขอ
คอแห้งใช่ไหม
น้ำก่อนอันไหนคือของใครเนี่ยผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
เราแลมันเด้ของพี่
อ๋อลาเวนเดอร์ของพี่เป้นะ
ของพี่เป้ใช่ไหมครับ
กินแล้วหลับไหมพี่ลาเวนเดอร์
หลับสนิทเลยครับผม
อ๋อลาเวนเดอร์ไง
หันไปหันไปพูดไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลือกให้บอก
เออหันไปพี่อาจจะหลับ
อ่ะเดี๋ยวกลับไปที่เรื่องราวดราม่าชีวิตของนัทก่อนไหนมีอะไรดราม่าบ้าง
บางเรื่องมันก็อาจจะไม่ได้แบบร้ายแรงถึงขั้นแบบว่าร้องห่มร้องไห้อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็นความที่แบบ
แล้วทำไมฝั่งนี้ขำ
คือมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่แบบเมื่อก่อนเราค่อนข้างแบบบ้ามากเรื่องแบบเรื่องการคุมโทนของสี
อ๋อเข้าใจ
เข้าใจไหม
เข้าใจแต่พี่คุมโทนใน
อยู่ด้วยกันได้
ไอ จี นะพี่ไม่ได้คุมโทนในชีวิตจริง
คุมโทนคุมโทนในชีวิตจริงคือเมื่อก่อนอ่ะเป็นหนักมากช่วงที่แบบย้ายเข้าคอนโดใหม่ๆเราก็ต้องการแบบว่าห้องสีที่มันคุมโทนเราไม่ต้องการ ให้มันมีอะไรที่แบบหลุดจากธีม ช่วงแต่งห้องใหม่ๆ เราอยากได้พรมอยู่กลางห้อง เราอยากมีพรมอยู่ตรงโซฟาตรงกลางห้องใช่ไหมห้องห้องนั้นมันเป็นสีขาวผ้าม่านสีเทาอย่างเงี้ยพรมมันก็ควรจะมาในโทนเทา
อืมอืม
แบบเทาๆครีมครีมขาวๆ
คือใช้ interior หรือว่าคิดเอง
คิดเอง
เรียนจบอะไรมา
เรียนจบนิเทศ
อ่าโอเค
นี่เหมือนกันจบนิเทศเหมือนกัน
มันมีช่วงหนึ่งที่แบบแม่เอาพรมมาให้ มันเป็นพรมสีเขียว
อ่ะแต่คือแม่นั่งอยู่แถวนี้นะ
แม่นั่งอยู่นี่ทะเลาะกันไปแบบว่ารุนแรงมากเรื่องพรมว่าคือมันเป็นสีเขียวแล้วแบบ
เฮ้ยเข้าใจเข้าใจมันมันอยู่ในห้องสีขาวไม่ได้
เรา เราเครียดไง
ทำไมอ่ะ
แล้วคือตอนนั้นตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแล้ววันนั้นก็แบบหงุดหงิดแล้วเราก็แบบเครียดเราแบบเรา
ปรึกษาจิตแพทย์ไหม
เคยไปหาตอนเด็กๆนะเคยเคยเคย
ปรึกษาบ่อย
เฮ้ยเคยตอนเด็กๆไปหาเหมือนกัน
เคยไปหาตอนเด็กๆแล้วเขาก็ให้ยามากินตอนนั้นที่ต้องแบบไปอยู่โรงเรียนประจำแล้วเราเครียด
อ่าอยู่วชิราวุธ
อยู่วชิราวุธเหมือนมันถูกแบบบีบบังคับทางจิตใจ
โหบีบบังคับเลยอ่ะ
คือเราอะไม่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 ใช่เด็กที่แบบเล่นกีฬาเราเป็นเด็กแบบติดเกมสายแบบเล่นเกมนะพอเข้าไปอยู่โรงเรียนมันต้องแบบ
e-sport
มันเออแล้ว
แต่นั้นมันต้องเป็นสปอร์ตจริงๆ
วชิราวุธนี่ต้องรักบี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่เรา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 ต้องเล่นกีฬาแบบเข้าไปแรกๆวิ่งแล้วก็แบบวิ่งจนเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมรู้รู้
แล้วเราเราเราเลือกได้มาว่าเราจะเล่นกีฬาอะไร
เราเลือกได้ตอนม สี่ คือที่โรงเรียนจะเป็นฤดูกีฬาจะมีฤดูรักบี้เราก็ต้องเล่นรักบี้
อืม
เสร็จปุ๊บพอเป็นบาสเราก็ต้องเปลี่ยนไปเล่นบาส
อ๋อมันก็จะมีทั้งที่เราชอบและไม่ชอบ
บอลเราก็ต้องเล่นบอล ใช่คือจริงๆเราไม่ชอบทั้งหมดเราอยากนอน แต่ว่าเหมือนตอนนั้นนะมันมันเครียดจากตรงนี้แล้วก็แบบตีหนึ่งตีสองเราก็ต้องแบบถูกปลุกขึ้นมาบางทีก็แบบ
บุกมาทำไมเยอะตีหนึ่งตีสอง
ปลุก
เขาจะเป็นระบบ
อ่ะเขาเป็นระบบแบบ
เที่ยงคืนใช่ใช่แบบ
ซีเนียร์
ใช่แบบมีการทำโทษกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็แบบ
แล้วไปทำอะไรให้เขาทำโทษอ่ะ
มันมันเป็นการทำโทษแบบว่ารวมๆอะฮะแบบคือสมมติว่าถ้ามีคนหนึ่งอะมหนึ่งมสองมสามทำผิดสักหนึ่งคนอะไรเงี้ยก็คือรับผิดชอบร่วมกันหมด
อืมเขาให้รักกันเนี่ย
ก็เหมือน ใช่ใช่แบบช่วงแรกๆที่เข้าไปอ่ะอย่างมหนึ่งมันก็ยังไม่รู้จักกันใช่ไหมพอมันมีแบบใครคนนึงทำผิดอ่ะมันก็จะมีทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม ชั้นหนึ่งกี่คน
ประมาณแปดสิบคน
อ๋อก็ไม่เยอะเนอะ
แต่ที่นี่จบมาเรารักกันทุกคนเลยนะ
หกสิบถึงแปดสิบ
เออนี่เป้ก็เรียนวชิราวุธเหมือนกัน
ใช่ใช่
เออหัวเกรียนหัวเกรียนวันนี้ใส่ต้องกลับบ้านทุกวันศุกร์ว่าใส่ถุงเท้าลาดสแตน
เป็นรุ่นพี่นะเป็นรุ่น เป็นรุ่นพี่นะประมาณห้าปีใช่ อ้าวนี่เรียนจริงนะเนี่ย ตอนตอนนั้นนะที่เออที่เราเราไปหาแบบจิตแพทย์ก็ก็เพราะเรื่องนี้เหมือนแบบเราเราแบบเหมือนเราโดนบังคับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแบบอยู่ในกฎระเบียบตีห้าครึ่งต้องตื่น
strict
strict แบบอย่างเวลากินข้าวอย่างเงี้ยห้ามคุยกันเลยแต่ว่าคือมันมันก็จะมีแบบว่าสมมติว่าเราอยากจะเติมอาหารสักอย่างมันกินไปสำลักไหมฮะเราก็ต้องยกมือ ใช่ไหมสมมติว่าจะเติมนักนักอยากเติมน้ำปุ๊บยกมือก็จะมีแบบคนคนเดินมาแต่ถ้าสมมติในระหว่างที่เรายกมือมีรุ่นพี่ยกมือขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องแบบ เราต้องให้ให้รุ่นพี่ก่อนแล้ว
อ๋อ
อืม
คือมันก็จะมีบางทีแบบว่าเออแบบพี่ที่เขาแบบคอยแบบเออมาเสิร์ฟอาหารอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้บางทีเขาเห็นเรายกก่อนเขาก็มาเสิร์ฟเราก่อนความซวยมันก็ตกมาที่เราละ
อืมอืม
รุ่นพี่ก็จะแบบเฮ้ยไม่เอามือลงให้พี่อะไรเงี้ยก็จะมีแบบเฮ้ย
แอบมัน
ใช่ก็ก็ไม่เขาก็ทำโทษเลยครับ
อ๋อตรงนั้นเลยเหรอ
คืออย่างสมมติกินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะไปห้องพักเขาก็จะบอกเราว่า ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงเนี่ยมีใครทำอะไรไม่ถูกตามระเบียบบ้าง
ไม่มีก็บอกสิไม่มี
เขาก็จะถามเขาจะถาม
นี่เดี๋ยวรุ่นพี่คนนั้นดูอยู่
รุ่นพี่คนนั้นก็คือนี่เลยรุ่นพี่คนนั้นคือตอนนั้นนัดหนักเกือบร้อยโลนะแล้วนัดต้องแบบไปออกกำลังวิ่งวิ่งอยู่ก็แบบเป็นลมมันเคยแบบยืนสวดมนต์อยู่อย่างเงี้ยเป็นลมลมวูบลงไปอะไรเงี้ย
อยากเป็นลมบ้าง
อยากเป็นลมทำไมไม่ต้องเลยอยากมันไม่ใช่เรื่อง
ทำไมงั้นหายใจ
มันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าคนคนจะอยาก
ที่
เออแต่
เป็น
อิจฉา
เขาแบบ
อยากเอ้ยแต่ว่าพออยู่พออยู่ไปแล้วสักปีหนึ่งอย่างเงี้ยชอบมากไม่อยากกลับบ้านเลยมันแบบ
ชินใช่ไหม
เขารักกันมากเรารู้เพราะเรารู้จักเพื่อน
มัน ใช่
ใช่
เขา
ใช่มันมันจะแบบสนุกนะบางทีมันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีว่าเฮ้ยแบบวันนี้จะซวยเรื่องอะไรวะอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้กลับกันตอนที่เราเป็นรุ่นพี่เราแบบ เอออยากรู้โอ้ ใช่ไหมตอนที่เราเป็นรุ่น
ใช้รุ่นน้องนะ
ไม่แต่เราชิลเราเราเป็นรุ่นพี่ที่แบบชิลแบบ
พี่อ่ะ
ใส่ซับเหรอ
คือไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยยุ่งกับใครแบบ
มีโลกส่วนตัว
เออเราเราเราจะมีโลกส่วนตัวพอเป็นรุ่นพี่มันก็จะมีโซนมีล็อกส่วนตัวเราก็จะชอบแบบอยู่ในมุมของเราอะไรเงี้ยพอถึงเวลา
แล้วใช้ใช้รุ่นน้องไหม
ก็ก็มีบ้าง
พอน้องใช้พี่โดนใช้
ไม่ไม่
ทำไมทำหน้าโกรธมาก
นี่ แล้วนานมาก่อนจะแบบปรับตัวเพราะว่าคนหลายคนก็ยังใฝ่ฝันที่จะเรียนอะไรแบบนี้นะมันดูเท่นะในสายตาคนนอกอ่ะ
ยินนี่คงพบจิตแพทย์ทุกอาทิตย์
เบาเบา อ่ะจริงเหรอคือตอนตอนนี้อ่ะ
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้พบ ตอนเด็กๆมีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบเวลาไปเข้าค่ายต่างจังหวัดอ่ะเข้าห้องน้ำไม่ได้เครียดจะไปเข้าค่ายเครียดก่อนเป็นเดือนไม่อยากเข้าห้องน้ำมันสกปรกหลังๆเลยแกล้งป่วยแล้วมันจะได้ไปเข้าห้องน้ำห้องพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อมันก็จะแบบสะอาด
เออมันสะอาด
ม
หน่อย
อันนี้เข้าใจเข้าใจเห็นไหม
เออแล้วก็เป็นเพราะ
มันเป็นเรื่องปกติ
อย่างตอนที่อยู่โรงเรียนอะเข้าไปวันแรกแบบงงมากพอตอนจะอาบน้ำเดินไปทุกคนแก้ผ้าอาบน้ำหมดเลยเราแบบ คืออย่างนั้นเข้าตอนมหนึ่งแล้วแบบคนอื่นเขาอยู่ตั้งแต่แบบประถมแล้วอะ
อ่า
เราเข้าไปแล้วแบบทุกคนแบบเดินแก้ผ้ากันเป็นเรื่องปกติเราก็แบบเฮ้ยแล้ว
ต้องทำยังไงอีกอะต้อง
แบบเออเราแบบต้องต้องต้อง
ต้องตามเหรอใช่ไหม
ต้องต้องทำยังไงแบบต้องแก้ผ้าใช่ไหม
แล้วสรุปว่าแก้ไหมฮะ
แก้ฮะว่าถ้าไม่แก้เรา
อ่าอ่า
สิ
ก็จะเราเราเราก็จะไม่ได้อาบน้ำไงเออแบบช่วงแรกเราก็จะพยายามแบบ
เออ
เฮ้ยแบบรอให้แบบคนเหลือแบบ
คนออกไปหมด
น้อย
น้อยๆเออแล้วแล้วแล้วเราค่อยไปอาบแต่ว่า เหมือนพอสักแบบจริงๆสักประมาณสองสามวันอย่างเงี้ยก็เริ่มชินละก็อาบเป็นเรื่องปกติไปแต่แรกๆนี่ก็แบบเหมือนตกใจนิดนึง
เรื่องที่บอกว่าหนักร้อยโลอะ
อืม
ๆอ่า
แล้วมัน
อืม
มันหดมาได้ยังไงเหลือเท่านี้
ก็นี่ลงเข้าเข้าตอนมสามเคยน้ำหนักน้อยที่สุดห้าสิบห้า
เออ
แป๊บนึงนะกี่ปีร้อยเหลือห้าสิบห้าเนี่ย
สามปีเกือบร้อยประมาณไม่ได้ถึงกับลดแต่ว่าคือตอนนั้นเราก็อยากผอมด้วยแหละเออเหมือนเหมือนเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราผอมแล้วเราทำอะไรเราคล่องตัวกว่าคือตอนนั้นอะลดโดยที่แบบเราก็ไม่รู้เราไม่ได้ชั่งน้ำหนักแต่ว่าแบบเหมือนคนรอบข้างก็จะบอกว่าผอมไปแล้วนะอะไรเงี้ย
โดยที่ไม่ได้ลด จริงเหรอมีการลดความอ้วนโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยเหรอ
คือเราลดเราลดแต่เราไม่รู้ว่าเราตอนนี้เราลดไปแล้วน้ำหนักเราไปถึงเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า แล้วมีเคล็ดลับอะไรมา
คือเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากตอนอยู่โรงเรียนอย่างช่วงมสามตอนนั้นอ่ะเราเริ่มซ้อมกีฬาเราเริ่มจริงจังแล้วเราเริ่มเล่นเล่นกีฬาแบบจริงจังแล้วสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเราวิ่งก่อนก็จะได้สักประมาณสามรอบโรงเรียนก็ประมาณสามกิโลพอช่วงสักสี่โมงถึงหกโมงสิบห้าจะเป็นเวลากีฬาแต่บางทีเราเล่นเกินก็คือเล่นกีฬายาวตั้งแต่แบบสามโมงครึ่งถึงแบบ
คือก็กลายเป็นคนชอบเล่นกีฬาไปเลย
ใช่กลายกลายกลายเป็นคนแบบชอบเล่นกีฬาไปเลยแล้วแบบวันไหนไม่ได้เล่นแล้วเราก็จะแบบ
หงุดหงิด
หงุดหงิด
หงุดหงิดไม่สบายตัวแบบเหมือนมันไม่ได้ใช้แรงไม่ได้ใช้กำลังอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีมันก็ มันก็ลงไปของมันเอง
เฮ้ยดีอ่ะหลายหลายคนอยากให้มันเป็นอย่างนี้นะแบบอยู่ดีๆลงไปเลยไม่รู้สึกตัว
ถ้าอย่างตอนเนี้ยทำไม่ได้แล้วนะคืออย่างตอนเนี้ยทำยากมากเพราะว่าอะอย่างมาเนี่ยเราก็จะเจอของกินตลอดเวลา
อืม
อืม
อย่างเงี้ยเออแบบแต่ว่าถ้าตอนอยู่โรงเรียนอ่ะเขามีให้เรากินแค่สามมื้อ
ใช้คำว่าแค่เหรอสามมื้อสามมื้อก็ปกติ
สสามมื้อแบบ fix เวลาไง
อ่า
สามสามมื้อก็ฟรีเวลาสมมติว่าเราหิวแบบ
โอ้นี่แก้ตัว <laughs> อะไรวะเนี่ยไปนั่งคนเดียวละ
เออ หันไปเสียงสูงด้วยนะ
การเอาขนมเข้าไปในโรงเรียนสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยากมากสมมติว่ามีแบบขนมสักหนึ่งห่อเราฉีกปุ๊บตรงเนี้ยไม่ถึงแบบสามสิบวิอ่ะ
มันจะหมด
มันจะหมดอย่างรวดเร็วทุกคนจะวิ่งกรูเหมือนแบบ
ทุกคนจะได้ยินเสียงแกะขนม
ทุกคนใช่ทุกคนทุกคนจะแบบพอมีเสียงกรึ๊บหนึ่งอะแกรกเสียงแกะขนมทุกคนแบบวิ่งวิ่งมาแล้วเพราะทุกคนแบบหิว
อ๋อเราก็ได้กินสักแผ่นหนึ่ง
ได้กินสักแผ่นสองแผ่นอะไรเงี้ยแบบเออ
อืม ดูน่าสงสาร
น่าสงสาร
เออน่าสงสาร
แต่จริงๆเท่าที่รู้มาอีกอย่างหนึ่งคือนัทเป็นคนชอบกินขนม
ชอบกินไอติมเป็นคนชอบกินไอติมมากอย่างตอนที่อยู่โรงเรียนอะเรากินเท่าไหร่ก็ได้อะ Swensen's อะ
อ๋อที่มันเป็นแบบ
Earthquake คือคนอื่นเขาจะกินแบบสตรอเบอรี่ซันเดย์อะไรอย่างเงี้ยเราสั่ง
อ่า
Earthquake คนเดียวกินแปดลูก
ณปัจจุบัน
ไม่ใช่นะปัจจุบันสมัยสมัยก่อนปัจจุบันปัจจุบันไม่ได้แล้ว
ณ ณตอนนู้น
ปัจจุบัน
ปัจจุบันไม่ได้แล้ว
คิดว่าปัจจุบัน
ถ้าถามแม่จะรู้เลยกินกินเอิร์ธ Earthquake เนี่ยแล้วกินอยู่แค่สองรสก็คือวานิลากับ cookie and cream สองรสตอนเด็กๆตอนนี้ก็คือแบบสามค
และตอนนี้อ่ะ
จาก
ำสามคำก็คือแบบต้องพอแล้ว
ต้องโตขึ้นมันอ้วนมากมันอ้วนเร็วนะ
มันอ้วนง่ายมันมันมันอ้วนเร็วมากแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายหนักแบบเมื่อก่อนอย่างเมื่อก่อนแค่แบบเอาจริงๆเราแค่เดินเรียนเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
โรงเรียนมันกว้างมาก
โรงเรียนมันกว้างมากแล้วคือ
เป้มันเรียนจริง
ฉัน
ใช่นี่เป็นรุ่น
น้องฉัน
ๆคือแบบคือ
พี่
เรียน
นี่นี่เป็นรุ่นพี่
พยายามแบบเป้มันเรียนโอเค
น้องชายฉันเรียนที่นั่น
ถึงตอนนี้จะลดการกินหวานลงแต่ก็ยังเป็นคนติดหวานเพื่อนสนิทคุณบอกเราเขาบอกว่ากินโค้กซีโร่วันละสองโหลเลยเหรอ
ต้องต้องกินทุกวันอ่ะ
กินเยอะ ต้องกินทุกวัน
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
คือนัทเป็นคนติดน้ำอัดลมมากตั้งแต่เด็กๆแล้วคือเรากินโค้ก
เนี่ยพรีเซนเตอร์ต้องเข้านะเดี๋ยวต้องเชิญ
เรากินกินแบบธรรมดามาจนถึงสักประมาณมหาลัยพอช่วงมหาลัยเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยพอกินแล้วมันเริ่มแบบอ้วนง่ายแล้วมันเริ่มแบบลงยากก็เลยแบบลองหันมากินโค้กซีโร่ทีเนี้ยติดกว่าเดิมเนี่ยเพราะแบบไม่ต้องรู้สึกผิดแล้วไงว่ามันเป็นแบบ
อืม อ๋อเลยกินแทนน้ำ
ก็ใช่เวลากินข้าวกินอะไรเงี้ยแบบกิน
กิน
หนึ่งจุดสองลิตรหมดภายในแบบชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นแหละ
ก็คือหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อแบบ
เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้แล้วนะ <laughs> แล้วก็ถ่ายให้เขาด้วยเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้หนึ่งปี เรื่องกินไปแล้วอยากรู้นิดนึงว่าความฝันที่หลังจากวันนี้ที่อยากจะทำอะไรต่อไปมะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับในวงการก็ได้เนี่ยพี่อยากรู้
ถ้าความฝันจริงๆอ่ะอยากอยู่เฉยๆ
อุ้ยนี่ชอบเลย อยู่กับพี่เลิ
ฝันเดียวกัน
ฝันทุกคน
ฟได้
เลย
คิดว่าแบบกว่ามันจะถึงจุดนั้นนะคงสักห้าสิบแล้วกัน
สี่สิบห้าสิบเร็วนะนี่เขาแบบแปดสิบ
เอาละ อันนี้เร็วเหรอเนี่ย
คุณน่ะเรายังไม่ได้ถามคุณเลย
ความฝันของเพชรเหรอครับก็จริงๆก็ยังก็ยังอยากทำด้านนี้อยู่ถ้าจะให้มั่นคงจริงๆก็อยากจะแบบเปิดร้านอะไรสักร้านหนึ่งร้านกาแฟร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยที่สามารถแบบว่าดูแลแล้วก็อยู่ที่นั่นได้แต่แบบต้องเป็นบรรยากาศที่สวยๆด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มัน feel เดียวกันทุกคนก็คงอยากแบบอยู่บ้านปลายชีวิตด้วยความที่
สบายสบายเออ
slow life อะไรอย่างเงี้ย
slow life
สบาย
เราคิดเหมือนกันเราอยากจะไปแบบ แต่ทุกคนก็น่าจะเป็นอย่างนี้เนอะเราไปใช้ชีวิตแบบ
เนาะเพราะมันมันมันคือแบบจุดสุดท้ายแล้วไงแบบบั้นปลาย
จุด
จุด
ชีวิต
สุดท้าย
สุดท้ายของชีวิต
ยังยังไม่สุดท้ายหรอก
คุณคุณแม่น่าตกใจเลยฮะ
เป็นแบบสิ่งสุดท้ายในชีวิตแบบอะไร
มีอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอยากรู้อันเนี้ยถามรอบตัวของนัทเขาก็จะพูดเรื่องเนี้ยกันเกือบทุกคนก็คือเรื่องราวของความเป็น fashionista ของนัท
แต่จริงๆเราก็ไม่ได้แบบเคลมตัวเองว่าเราเป็นแบบอะไรขนาดนั้นนะคือเราแค่เป็นคนที่ชอบแต่งตัวแล้วเราก็เหมือนเราก็เป็นเหยื่อ <laughs> เราเป็นเหยื่อทางการตลาดคือเราไม่ไม่ใช่คนที่แบบเอ้ยเราไม่ได้มีความรู้เราไม่ได้แบบเก่งหรือแบบอะไรเงี้ยแต่แค่เราแบบชอบเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเราอาจจะแบบว่ามันมีการแบบลองผิดลองถูก
อ่า
อืม
มาเยอะเราก็เป็นเป็นเหยื่อมาเยอะอะไรเงี้ย เหมือนทุกคน
เหมือนทุกคนนี่ก็เป็นเหยื่อมาเยอะ
เป็นเหยื่อเออ
ทำไมทุกคนต้องมองมาตรงนี้เสียเงินให้กับของที่แบบตอนนี้เป็นขยะอยู่ในห้องเก็บของอะตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อุ้ยแต่ของจริงๆของเราไม่ค่อยเป็นขยะนะ
จริงเหรอ
ใช่คือ
เขาจะ mix and match ไป
ไม่ใช่แบรนด์เนม
มันแบบมันหมุนเวียนมันมันแบบหมุนเวียนนอกจากอันไหนที่มันแบบใส่ไม่ได้แล้วแบบคือไซส์เราเปลี่ยนจริงๆคือเราใช้ของแบบรักษานิดนึง
เรื่อย
อ่างั้นถามคำถามหนึ่งถ้าสมมติว่าเกิดซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาใบหนึ่งแล้วเป็นรอยนิดนึงไม่เห็นเลยเนี่ยจะขายทิ้งเปลี่ยนมาหรือจะซื้อใหม่มาหรือว่าก็ไม่ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสก็อาจจะมีแบบ
บอกหันไปบอกทางนู้น
ใครวะ ใครวะ
เขาเป็นคนที่มีของกระเป๋ามีรอยอ่ะเขา
ใคร
เราเครียดใช่ไหมจริงเหรอ
ยอมขาย
เครียดเดินไปถามหมดเลยว่าพี่ทำไงรอยนี้ถึงหาย
เคยเคยมีเป็น feel นี้เหมือนกันคือเราอยากให้มันเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งอะเรารู้สึกว่าพอของที่มันเก่าอะเรารู้สึกมันก็มีเสน่ห์ในแบบของมัน
ฮะ
อืม
คืออย่าง
ไม่ได้เครียด
แล้วเคยมีแบบเอาของสิบปีที่แล้วมาใส่มา
อาจจะไม่ถึงขั้นแบบสิบปีแต่ว่าแบบห้าหกปีอะไรอย่างเงี้ย
ยังหยิบมา
ยังหยิบมากระเป๋าบางใบก็แบบเจ็ดแปดปีก็เอามาใช้
อืมแสดงว่าเป็นคนรักษาของจริง
ยังยังใหม่ยังใหม่มาก
ขายมือสองมะ ขายมือสองถ้ายังใหม่มากถ้ามีรอยเขาไม่ซื้อนะ
โอ้แย่แล้วมันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
แฟชั่นอะไรช่วงนี้ที่ชอบเผื่อหลายๆคนเขาดูเขาอยากแต่งตาม
มีที่ชอบ คือจริงๆอะต้องบอกว่านัทเป็นคนไม่ค่อยได้แบบตามเทรนด์มาก
ไม่จริง
จริงๆเราเลือกตามความชอบที่คุย
เถียงด้วยเนอะเถียงแขกรับเชิญ
เออ
อย่างแบบอย่างวันนี้ที่เราเลือกใส่ฮู้ดมาเพราะว่าคือเหมือนจริงอะนะเป็นคนชอบเสื้อฮู้ดคอนเซ็ปต์ก็คือแบบ
ในวัยในวัยที่เลิฟเท่านัทอะเลิฟก็ชอบแต่ตอนนี้ใส่แล้วบางทีมันเริ่มตลก
ทำไมอะ
ทำไมอะ
มันดูเด็กไปมันเริ่มตลกจริงๆจริง
ก็ยังได้นะฉันเคยเห็นเธอใส่
ได้
อ่าโอ้น่ารักจังเลย เออเอออย่างนี้ถามในโซเชียลเนี่ยอย่าง Instagram เนี้ยคุมโทนมะ
ไม่คุมครับ
ทางนี้คุมมะทางนี้คุมมะ
ๆเคยคุมแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แล้วหลังๆมันยากครับ
เพราะอะไรอ่ะ
อันหนึ่งด้วยก็คือ Instagram เราก็จะเป็นงานส่วนหนึ่งบวกกับวันนี้เราไปถ่ายรูปที่นี่เราก็อยากลงเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรานั่งคุมโทนมันก็จะแบบอืมมันก็จะเสียเวลาชีวิตประมาณหนึ่ง
อืม
จริงๆ
เหมือนโดนด่าเลยอะเพราะว่าบางทีแบบ
จริงๆ แต่แต่บางคนชอบเขาก็ชอบ
นี่กว่าจะลงรูปได้
ต้องคุมโทนใช่ไหมต้อง
จริงๆคือเมื่อ
ไม่นอกจากคุมโทนแล้วกว่าจะลงได้ประมาณผ่านไปสองอาทิตย์
แบบ
เห็นเคยเหมือนไปเจอนัดสัมภาษณ์ไว้สักที่ไหนสักแห่งบอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำตรงนี้หรือว่าในอนาคตอะอยากเปิดร้าน
อ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่แบบไปเรียนทำน้ำไปเรียนทำขนมเรียน
ไปเรียนมาแล้วด้วย
จริงเหรอ
ทำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยมา ก็มีทำแบบทำคอนเฟกทำพุดดิ้งแล้วก็เป็นพวกแบบสมูทตี้ที่แบบเหมือนแต่งแก้วแต่งอะไรอย่างเงี้ยมา
อืม
ช่วยๆพี่เป็นคนติดกาแฟมากทุกคนรู้แล้วมาถึงแล้วก็
แฟนคลับรู้
แฟนคลับรู้ไหมฮะอ่าโอเคครับ
แฟนคลับรู้ เราเป็นคนติดกาแฟมากแล้ว
ติดขนาดแบบแทบฉีดเข้าเส้นได้เลยอะ
แล้วมันรู้สึกสดชื่น
ใช่ถ้าไม่กินแล้วมันจะแบบ
อ่าไม่ต่างกัน
จริงป่ะ
แสดงว่าติดเหมือนกัน
อ่าอ่าโอเคโอเค
<laughs> ไม่ต่างกัน
เนี่ยวันนี้มาถึงนี่แล้วแล้วเรายังไม่ได้สั่งกาแฟแต่ว่าเมื่อกี้เพชรเขาไปถ่ายรูปให้เราแล้วไง
อืม
เออนัดทำกาแฟ ให้ พวกพวกเรากินหน่อยสิ
ได้
ได้ได้ได้จริงๆใช่ไหม
ได้ได้จริง
ในเรื่องเพชรทำกาแฟไปแล้ววันนี้ให้นัททำ
เออให้นัดทำบ้างสลับกันแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วเพราะว่าสมองเริ่มไม่ไปแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อเนอะ
ครับ
เออ พี่มดจะทำให้แล้วก็เดี๋ยวคุณต้องทำทำให้เป้คนแรก
เป็นแก้วรอง
เป็นแก้วทดลอง
อันนี้ง่ายๆครับกดกดลงไปเลย
อ่า
รูปอันนี้รูปหัวใจครับผม
อ่า
เนี่ยสองคนนี้ช่วยกันทำให้พี่แล้วก็แล้วของพี่เป็นทดลองก็ได้แล้วก็เดี๋ยวให้นัดทำให้เพชรและเพชรทำให้นัดอ่า
มา เคาะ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 
อันนี้ อันนี้ถ้าไม่ถนัดก็เอาอันนี้เกี่ยไปเลย
<laughs>
ไปก่อนเทเทลงไป
ใช้แบบนี้
เอาเป็นหัวใจเล็กๆ mini heart
พอเทไปจริงๆแล้วมันมันแบบมันไม่กระจายตัวแบบใหญ่อะ
มัน อ่ะอ่ะต้องฝึกต้องแบบทำหลายๆรอบ
อย่าไปพังเครื่องเขานะฮะ
เละเละแล้ว
คือรูปอะไรอ่ะ
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็เป็นหัวใจนะเอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะมันคืออะไรอะ
นะ
มันก็ มันดูมันมีความสวยอยู่นะ
อืมยังไงอ่ะ
แต่ก็ได้อยู่นะ
มันก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ก็รู้อะไรก็ไม่รู้แต่มันเป็นศิลปะมันคืออาร์ต
มันเป็นแบบ abstract
อย่า ถ้าเรามองว่ามันสวยก็คือสวย
ระระวังนะ คุณต้องกินฝีมือของกันและกัน นะเรากลับมาอยู่ที่เดิมโดยจากเมื่อกี้เป็นน้ำสมูทตี้เป็นน้ำ sparkling ก็กลายเป็นกาแฟแต่นี้กินจริงนะฮะ
กาแฟ
จะหมดแล้วอะ
นี่จะหมดแล้วคนเนี้ย อันนี้ไม่กล้ากินมันสวย
มันสวยใช่ไหมฮะเพราะแก้วนี้นะเป็นคนทำ
ฮะ
ฮะ
หืม
ทุกคน ใช่เหรอ
อะไรนี้สิ
ได้อยู่
mini heart
ได้อยู
ได้อยู่
ได้อยู่เอออันนี้สวยไหมครับฝั่งนู้น
่
สวยไม่ต้องคิด
ต้นไม้ฉันมั้ง
ตีเลยนะเพชร
อย่าว่ารุ่นพี่โรงเรียนนะนี่เป็นรุ่นพี่
อ๋อ เหมือนจะช่วยนะแต่ไม่
เดี๋ยวไม่ใช่ออกไปแล้วอ้าวนี่ศิษย์เด็กวชิราวุธ
ปกป้อง
<laughs> ทุกคนรู้หมดแล้วว่าเป็นเรียนวชิราวุธวันนี้ก็ทำกิจกรรมกันมาทั้งวันแล้วก็เป็นยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งจริงยังไม่ถึงหรอกกลางวัน <laughs> ถั่วถั่วไปว่าเป็นหนึ่งวันแล้วกันอ่ะบวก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 มีอะไรที่เราอยากจะบอกซึ่งกันและกันไหม
บวกบวกไปหนึ่งวัน มันก็เป็นกิจกรรมที่อย่างถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราก็ก็
เคยมะเคย
ก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยแล้วก็ถ่ายรูปให้กันปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยก็
เออ
enjoy เป็นสิ่งที่ enjoy กันอยู่แล้วในเรื่องงานแต่งรูปการถ่ายรูปอะไร
การแต่งรูปเป็นจอยการแต่งรูปชอบมากเลย
จริงๆการแต่งรูปการถ่ายรูปอะไรที่แบบเรา enjoy อยู่แล้วส่วนทำกาแฟอย่างเงี้ยเรามันก็เป็น part ที่มาจากในซีรีส์มันก็ทำให้เราแบบว่าได้เรียนรู้การทำกาแฟจริงๆมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลังจากตอนแรกที่เราอาจจะแบบทำได้แบบเล็กๆน้อยๆหลังๆเราก็เลยรู้อะไรเพิ่มเติมอย่างวันนี้เราก็ได้รู้การทำ latte art นะฮะ
อ่า
ใช่เป็น
abstract
abstract ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับวันนี้
สนุกครับจริงๆก็กิจกรรมวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบอย่างที่เพชรบอกไปก็คือเป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วแหละว่าคือเราก็ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยกันก็สนุกแล้วก็คือ part ของการทำกาแฟทำอะไรเงี้ยคือส่วนตัวนัทอะนัทก็ชอบอยู่แล้วด้วยแบบทำเครื่องดื่มทำขนมอะไรเงี้ยก็ enjoy วันนี้ก็สนุกครับ
อาถามนิดนึงว่าอย่างนี้ซีรีส์ตอนนี้ก็คือใกล้จบแล้วถูกไหม
ครับ
แล้วหลังจากจบไปเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราได้ติดตามความแบบสองคนนี้ไหม
อืม
ถ้าอย่างของนัทก็จะมี cast เกมนะครับอยู่ที่เพจ Roger Film แล้วก็มีทำ YouTube ชื่อว่าสุพนัท Channel ครับที่มีแบบทำ
อื ม
แต่ต่อไปก็น่าจะมีแบบผลงานต่อๆไปตอนนี้จริงๆมีถ่ายละครอยู่เรื่องนึงแต่ว่าเขายังไม่ให้บอก
อ่า
ว่าแบบชื่อเรื่องอะไรแต่ว่าทางช่องสาม
เพชรอ่ะ
ของเพชรหรอของเพชรก็ติดตาม YouTube เพชรได้นะครับผมทำ YouTube อยู่นะครับก็จะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็จะมีเพื่อนมาจอยเรื่อยๆนะครับชื่อว่าเพชรพิกนั่นเองนะครับแล้วก็ติดตามช่องทางส่วนตัวแล้วก็รวมถึงงานในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วยครับ
แฟนคลับเนี่ยเขาก็อยากจะติดตามอย่างแบบต่อๆไปแล้วก็อย่างตอนเนี้ยเหมือนเข้าไปดูทั้งในยอด Follow หรือว่าพวกยอดวิวยอดอะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นเยอะมาก
ครับ
จากที่ก่อนจะมีซีรีส์ออกซิเจนถูกไหมจนถึงตอนเนี้ยเราอยากจะแบบบอกอะไรกับคนที่เขาติดตามเราอยู่
ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามแล้วก็คอย support นัทมาเรื่อยๆนะครับออกซิเจนมันก็เป็นเป็นเป็น part หนึ่งของนัทแต่ก็อยากให้แบบฝากติดตามผลงานของนัทใน part ต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงเรื่องของการ cast เกมหรือว่าแบบการทำ vlog YouTube อะไรต่างๆก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็คือจริงๆเราก็ดีใจนะที่แบบงานที่เราตั้งใจทำมันทำให้หลายๆคนมีความสุขแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็แบบ enjoy ว่าก็จริงๆได้อ่านข้อความหลายๆคนแบบพิมพ์มาว่าแบบเฮ้ยวันนี้แบบเครียดมากแต่ว่าพอมาดูพี่แล้วแบบเหมือนช่วย heal ทำให้แบบอารมณ์ดีขึ้นแบบหายเครียดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ happy กับตรงนี้มากๆแล้วก็จะตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจแบบพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อที่จะมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากด้วยนะครับ
ไม่น่าให้เริ่มก่อน
<laughs> เขาไม่มีอะไรจะ
เขาพูดดีมาก
เออพูดดีมากเออเออเออ
ครับผม ของเพชรก็เหมือนกันครับขอบเหมือนกันอ้าวเริ่มต้นเหมือนกัน
นั่น เห็นไหม
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามผลงานเริ่มต้นของเราทั้งสองคนนั่นแหละก็คือออกซิเจนนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนชอบในตัวซีรีส์เรื่องนี้ชอบใน หลาย ๆ อย่างในการแสดงในทุก ๆ อย่างที่เพชรตั้งใจที่ทำลงไปกับออกซิเจนแล้วอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณที่คอย support คอย mention มาใน ไอ จี อะไรเงี้ยเพชรก็พยายามดูในแฮชแท็กทุกทุกอย่างเพชรก็เข้าไปดูอะไรเงี้ยขอบคุณกำลังใจทุก ๆ อย่างที่ยังอยากให้เพชรทำงานอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเพชรก็จะฝึกพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้อยู่ในวงการนี้มีผลงานไปให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อย ๆ ตลอดไปนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ติดตามเพชรได้เรื่อยๆนะครับ
นี่
ครับผมก็ฝากเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับ
อืม
twenty-four Love นะครับวันนี้เราก็ทำกิจกรรมมาทั้งวันแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ ดื่มด่ำกับ moment นะฮะในวันนี้ทั้งหมดนะครับผม
ก็อย่าลืมกด
ครับผม
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
จริงจริงจริง
จริง
กิ้งกิ้ง
อ่ะสุดท้ายวันนี้เราจะลาแบบธรรมดาไม่ได้เพราะว่าเขามีซิงเกิลแล้วอ่ะ
ๆเออใช
เออ่
แล้วร้องเพอด้วย
ใช่ ขอแบบขอลาไปด้วยแบบร้องร้องเพลงก่อนอื่นอันใดก็ก่อนจะไปฟังนัดร้องเพลงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเรามานะฮะตั้งแต่เช้ายันเย็น
ขอบคุณครับ
ค่ะ
You're my oxygen You're my oxygen ฉันจำเป็นจะต้องมีเธอ You're my oxygen You're my oxygen ฉันจำเป็นจะต้องมีเธอ เย้
เน่